และนี่เป็นเพียงเสี้ยวหนึ่งของภารกิจทหารสายนักรบบูรพาหรือบูรพาพยัคฆ์คือนายทหารที่มีเส้นทางการเติบโตมาจากกองพลทหารราบที่2รักษาพระองค์จังหวัดปราจีนบุรีเพราะด้วยเป็นขอบข่ายกองพลรบดูแลพื้นที่ชายแดนภาคตะวันออกซึ่งนักการทหารประเมินว่าชายแดนด้านนี้คือจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่สุดของประเทศและที่ผ่านมาถือเป็นสมรภูมิรบที่สำคัญของประเทศด้วย บูรพาพยัคฆ์จึงมีความหมายถึงนายทหารที่เติบโตมาจากกองพลทหารราบที่2รักษาพระองค์กองพลทหารราบยานเกราะกองพลเดียวในประเทศไทยซึ่งมีหน่วยขึ้นตรงในระดับกรมและกองพันคือกองพลทหารราบที่2รักษาพระองค์ค่ายจักรพงศ์ปราจีนบุรีกรมทหารราบที่12รักษาพระองค์ค่ายไพรีระย่อเดชจังหวัดสระแก้วกรมทหารราบที่21รักษาพระองค์ค่ายนวมินทราชินีทหารเสือราชินีจังหวัดชลบุรีกรมทหารปืนใหญ่ที่2ค่ายพรหมโยธีจังหวัดปราจีนบุรี แต่ทว่าการเติบโตของทหารสายกองพลทหารราบที่2รักษาพระองค์ไม่ได้หมายถึงการเป็นต้นตำรับนักรบบูรพาหรือบูรพาพยัคฆ์ของแท้ทั้งหมดเพราะที่มาของคำจำกัดความว่าเป็นบูรพาพยัคฆ์หรือบูรพาของแท้ต้องเป็นนายทหารที่เติบโตมาจากกองพันทหารราบที่2กรมทหารราบที่2รักษาพระองค์ค่ายจักรพงศ์จังหวัดปราจีนบุรีเท่านั้นเพราะกองพันนี้มีธงสัญลักษณ์เป็นเสือกำลังเดินย่างเท้าโดยมีฉากหลังเป็นดวงอาทิตย์กำลังขึ้นจากเกลื่อมเขาและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณอดีตผู้บังคับการกรมทหารราบที่2รักษาพระองค์อดีตผู้บัญชาการทหารบกและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและในขณะนี้ดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในคณะรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติและนายกรัฐมนตรีซึ่งเคยอธิบายไว้ว่าเขาคือต้นตำรับของนักรบบูรพาหรือบูรพาพยัคฆ์ของแท้ ส่วนนายทหารที่ผ่านการรับราชการจากกรมทหารราบที่ 12 รักษาพระองค์สระแก้วหรือกรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์หรือทหารเสือราชินีจังหวัดชลบุรีโดยไม่ได้ผ่านตำแหน่งผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์เช่นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจึงไม่ใช่บุรพาพยัคฆ์ของแท้ตามคำนิยามของพลเอกประวิตรฉะนั้นแม้พลเอกประยุทธ์จะรับราชการอยู่ที่กรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์หรือทหารเสือราชินีมาโดยตลอดตั้งแต่ยศร้อยตรีจบใหม่จนถึงผู้บังคับการกองพันจนถึงผู้บังคับการกรม จากนั้นจึงย้ายไปอยู่ที่กองพลทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์ซึ่งถือเกี่ยวเอาเป็นหนึ่งของแผงบุรพาพยัคฆ์เข้าไปด้วยจนก้าวเข้าสู่เส้นทางตำแหน่งรองแม่ทัพภาคที่ 1 แม่ทัพภาคที่ 1 และก้าวเข้าสู่เส้นทาง5เสือของกองทัพบกและสู่ตำแหน่งผู้นำในกองทัพบกที่มีเขาเป็นสมาชิกบุรพาพยัคฆ์ในกองทัพเช่นเดียวกับพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและทุกคนก็ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกและบุรพาพยัคฆ์สายเลือดทหารเสือราชินีอีกคนที่กำลังจะก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งทบ.1 หรือผู้บัญชาการทหารบกนั่นคือพลเอกอุดมเดช สีตบุตรรั้งแผงอำนาจบุรพาพยัคฆ์ให้มั่นคงอีกครั้ง